หนหน้าอนี่สี่แป่ดล้วี่สแปา้ำสเปลี่ยนสี่สอง่ปองี่สองหน้าหน้ำสองเปลี่ยนสบ่สี่ส่สี่อลายส่อลาบั้งองสี่หน่อยเปลี่ยนสหรอนี